สวัสดีค่ะ โรงเรียนวัดหนัง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากรุงเทพมหานคร วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับ Watnang Innovation นวัตกรรมที่เกิดจากธรรมชาติ และความคิดสร้างสรรค์จากพวกเราค่ะ
โรงเรียนของเรามีต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์ และต้นไม้ที่โดดเด่นที่สุดก็คือ ต้นอัญชัน ซึ่งขึ้นอยู่ในบริเวณพื้นที่ของโรงเรียนหลากหลายแห่ง จนบางครั้งก็ต้องกำจัดทิ้ง ผู้อำนวยการโรงเรียนลิปิกรภูวพัฒนดลได้มีความคิดว่าอาหารและเครื่องดื่มหลาย ๆ อย่างที่เป็นความต้องการของตลาด ใช้ดอกอัญชันเป็นส่วนประกอบ จึงมีแนวความคิดว่า หากเราพัฒนานำความรู้การสร้างผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับดอกอัญชัน ก็จะเป็นโอกาสที่จะส่งเสริมให้นักเรียนได้เกิดการเรียนรู้ และมีการฝึกทักษะในการประกอบอาชีพ ผู้บริหารและคณะครูจึงได้กำหนดเป็นเป้าหมายของนวัตกรรม
ดอกอัญชันที่สวยๆพวกนี้ไม่ได้มีไว้แค่ชมอย่างเดียวนะคะ เรานำไปพัฒนาเป็นนวัตกรรมที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ไปดูกันเลยค่ะ ว่าพวกเรานำดอกอัญชันนี้ไปพัฒนาเป็นนวัตกรรม Watnang Innovation ได้อย่างไร
เราใช้ความรู้จากวิชาวิทยาศาสตร์ รวมถึงข้อมูลจากโครงการสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน มาบูรณาการเรียนรู้ ศึกษาสรรพคุณของดอกอัญชัน แล้วนำมาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ของโรงเรียนได้ในทุกระดับชั้น ซึ่งผู้บริหารและคณะครูได้ช่วยกันวางแผนโดยใช้โมเดลนวัตกรรม Watnang Innovation นำสู่การปฏิบัติทำให้พวกเราได้คิด ลองผิดลองถูก และได้ทดลองทำจริงๆ จนได้เป็นต้นแบบนวัตกรรมของสายชั้นที่สามารถใช้งานได้จริง ไปดูผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากนวัตกรรม Watnang Innovation กันเลยค่ะ
สายชั้นการศึกษาพิเศษ น้ำอัญชันมะนาว เย็นชื่นใจ สายชั้นอนุบาล สบู่สมุนไพรอัญชัน สายชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ไอศกรีมกะทิอัญชัน หวานมันชื่นใจ ไอศกรีมอัญชันมะนาว หวานเย็นชื่นใจ
สายชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 สาคูอัญชัน ข้าวโพดมะพร้าวอ่อน สายชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วุ้นอัญชัน สายชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทองม้วนอัญชัน และขนมดอกจอกอัญชัน เมนูเด็ด สายชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 น้ำยาล้างจานสูตรอัญชัน สะอาดใส มั่นใจ ไร้คราบมัน สายชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ไอติมหลอดอัญชัน บัวลอยอัญชันไข่หวาน และไข่เค็มดอกอัญชัน อร่อยดี มีประโยชน์ สามารถสแกน QR Code เพื่อดูรายละเอียด และวิธีการทำผลิตภัณฑ์ นวัตกรรมแต่ละสายชั้นได้เลยค่ะ เราได้เผยแพร่ความรู้ และได้นำผลิตภัณฑ์ออกจัดจำหน่ายในงานโรงเรียน อีกทั้งเผยแพร่ในระบบออนไลน์ เช่น Facebook YouTube TikTok มีคนมาชมและซื้อกันเยอะเลย ได้ทั้งประสบการณ์ ทั้งรายได้ ทักษะด้านอาชีพ และความภาคภูมิใจแบบสุดๆเลยค่ะ จากโครงการนี้พวกเราได้ทั้งความรู้ ทักษะด้านอาชีพ ความภาคภูมิใจที่ได้สร้างสรรค์นวัตกรรมที่เกิดจากธรรมชาติใกล้ตัว พวกเรามีความสุขทุกครั้งที่ได้ลงมือปฏิบัติทำจริงค่ะ
Butterfly Pea Watnang Innovation
ฉลาดรู้
ฉลาดคิด
ฉลาดทำเรียนดีมีความสุข
เย้